ในจำนวนสัตว์ลึกลับในป่าหิมพานต์ทั้งหมดนั้นมีการจำแนกออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับ นั่นคือสัตว์สองขาที่เรียกว่าสัตว์ทวิบาท สัตว์สี่ขาที่เรียกว่าสัตว์จตุบาท แล้วก็จำพวกปลาครับ และหิมพานต์ The Forest ในวันนี้พาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสัตว์จตุบาทที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือสิงห์ครับ ราชสีห์หรือว่าสิงห์นั้นคือสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่สง่างามแล้วก็น่าเกรงขามครับ สิ่งที่คนไทยรู้จักนั้นมักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความกล้าหาญและก็ความยิ่งใหญ่ครับ และในตำนานของป่าหิมพานต์นั้นสามารถจำแนกสิงห์ได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆครับ นั่นคือราชสีห์ทั้ง4ตระกูลแล้วก็สิงห์ผสม ซึ่งว่ากันว่าทั้งบรรดาราชสีห์แล้วก็สิงห์นั้นมักจะปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณสระอโนดาต สิงห์ผสมนั้นคือสิงห์ทั่วไปที่ผสมกับสัตว์ประเภทอื่นๆ ซึ่งมีอยู่มากมายครับ แต่ว่าราชสีห์ทั้ง4ตระกูลนั้นเป็นสัตว์ลึกลับที่มีพละกำลังสูง และบางตระกูลเนี่ยยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวงด้วยครับ ตระกูลที่1 บันทุราชสีห์ บันทุราชสีห์นั้นมีผิวกายสีเหลือง แล้วก็เป็นสัตว์กินเนื้อครับ บันทุราชสีห์นั้นจัดเป็นนักล่าที่มีขนาดใหญ่ และสัตว์ที่ถูกล่าเนี่ยก็มีตั้งแต่กวาง ควาย ช้าง หรือแม้แต่มนุษย์เองครับ ในเอกสารเก่าๆที่อ้างถึงป่าหิมพานต์เนี่ยได้อธิบายเอาไว้ว่า บันทุราชสีห์นั้นมีผิวกายที่เป็นสีเหลืองเหมือนกับสีเหลืองของใบไม้ แล้วก็มีขนาดร่างกายที่มีขนาดเท่ากับวัวตัวโตเต็มวัยครับ ตระกูลที่2ครับ การะสีหะ การะสีหะนั้นเป็นหนึ่งใน4ตระกูลของราชสีห์แห่งป่าหิมพานต์ร่างกายของมันนั้นมีสีดำสนิทครับ เหมือนกับชื่อของมันคำว่าการที่แปลว่าดำครับ และการะสีหะนั้นก็กินพืชเป็นอาหาร ซึ่งขนาดตัวของมันนั้นก็ตัวโตเท่ากับพ่อวัวที่ตัวโตเต็มวัยเช่นกัน มาที่ตระกูลที่3ครับ ตินนสีหะ ตระกูลของราชสีห์ตระกูลนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งจำพวกที่กินพืชเป็นอาหารเช่นกัน ตินนสีหะนั้นมีร่างกายสีแดงครับ แล้วก็ยังมีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนใครอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีเท้าที่เป็นกีบเหมือนกับกีบของม้า และมาที่ตระกูลที่4ครับ ไกรสรราชสีห์ สำหรับราชสีห์ตระกูลนี้นั้นว่ากันว่าเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวงเลยครับ ด้วยความที่ว่ามันมีพละกำลังที่แข็งแกร่ง รูปร่างสง่างาม ร่างกายมีสีขาวดังหอยสัง ริมฝีปากแล้วก็ปลายเท้านั้นมีสีแดงชาติ มีแผงคอเหมือนกับสร้อย แล้วก็มีความพิเศษที่มีถ้ำคูหา ถ้ำทอง ถ้ำเงิน แล้วก็ถ้ำแก้วครับ ว่ากันว่าเวลาที่มันออกมาจากถ้ำนั้นจะส่งเสียงคำรามกึกก้อง แล้วก็ยังส่องแสงประกายเจิดจ้าแม้ว่าในเวลากลางคืนครับ ไกรสรราชสีห์นั้นสามารถคำรามไปไกลได้ถึง3โยชน์เลยครับ สัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่อยู่ในรัศมีที่พอจะได้ยินเสียงเนี่ยต่างก็ตกใจแล้วก็พากันสลบไป หรือไม่เนี่ยก็พากันหนีจนหัวซุกหัวซุนเลยครับ แม้แต่ช้างที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้เนี่ยก็อาจจะตกใจจนกระทั่งกระชากจนโซ่ขาด สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งพอที่จะทนเสียงนี้ได้เนี่ยก็เห็นจะมีเพียงแค่ม้าพลา6ตระกูล แล้วก็ผู้ที่มีบุญในระดับพระโพธิสัตว์หรือว่าพระอรหันต์รวมถึงไกรสรราชสีห์ด้วยกันเองครับ ส่วนสิ่งผสมนั้นโดยทั่วไปแล้วมีหลายประเภทครับ ยกตัวอย่างเช่น เกสรสิงหะ เป็นสิ่งที่ผสมกับหมีครับ เหมราช สัตว์ที่มีส่วนหัวเป็นตัวเหมแล้วก็มีร่างกายเป็นสิงห์ คชสิงห์คือสิ่งที่มีงวงเหมือนกับช้าง ไกรสรคาวีคือสิ่งที่มีหัวเป็นวัว แต่ว่ามีหางเหมือนกับม้า เทพนรสิงห์เป็นร่างอวตารของพระวิษณุที่มีหัวเป็นสิงห์แล้วก็ร่างกายเป็นมนุษย์ครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่มีความคล้ายคลึงกับคชสีห์จนคนส่วนมากเนี่ยจำกันอย่างสับสนครับ นั่นก็คือตัวทักทอที่มีตัวเป็นสิงห์แล้วก็หัวเป็นช้าง แต่ว่าข้อแตกต่างจะอยู่ที่ตัวทักทอนั้นจะมีเคราแล้วก็มีผมบนศีรษะที่ยื่นไปข้างหน้าครับ นอกจากสิงห์แล้วก็ราชสีห์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์แล้วนั้น ยังคงมีสัตว์ลึกลับอีกเป็นจำนวนมากครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบความลึกลับที่สวยงามเนี่ยห้ามพลาดที่จะติดตามหิมพานต์ The Forest ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นิกลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ